หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอน ฆ่าตามบัญชี ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่สาม ดาวเหนือ สายทองคำคลางอยู่ในลำคออ้าปากขางตาลอยเพราะมันเคยได้ยินกิตติศัพท์ของดาวเหนือดีมันตะลึงมองตามในขณะที่ทั้งสามคนเดินลงจากบ้านหายไปในความมืดในราวป่าข้างบ้านมันนั้น ใบหูสองใบคลุกอยู่ในกระเป๋าไอ้รองหัวหน้าชุดล่าสังหารทั้งสามคนไม่ได้เดินไปร่วมกับคณะส่วนที่เหลือคงเดินตัดออกป่าไปเลยเป็นการปิดบังการมาของคณะทั้งหมดคนบนบ้านคงมองเห็นเฉพาะคนที่มาเพียงสามคนเท่านั้น การจัดการศพของไอ้เบียดนั้นจะจัดการกันอย่างไรพวกดาวเหนือไม่รับรู้ซึ่งแน่นอนพวกบนบ้านไอ้สายทองคำจะต้องร้องเรียกให้ชาวบ้านมาช่วยจนป่านนี้เรื่องการมาของดาวเหนือชุดล่าสังหารก็คงเป็นข่าวแพร่สะพัดไปทั่ว พวกล่าสังหารไม่วิตกแต่พร้อมที่จะเผชิญกับมัน แผนการนั้นถูกวางไว้แล้วยังเหลืออีกหนึ่งชีวิตที่ต้องสังหารให้ได้ภายในเช้ารุ่งอรุณของคืนนี้เชื่อว่าข่าวการมาของพวกเขาคงจะยังไปไม่ถึงหูพวกมันแน่แล้วกว่าจะรู้กันหมดนั่นก็หมายความว่าพวกล่าสังหารน่าจะออกจากพื้นที่ไปแล้ว เสร็จจากท้องที่อำเภอเรนูนครก็ต้องต่อไปที่อำเภอนาแก่ส่วนภารกิจของพวกล่าสังหารชุดอื่นๆที่ออกภารกิจเดียวกันนั้นก็คงจะทำได้สำเร็จพอๆกันเพราะมีชุดล่าสังหารออกหลายชุดที่ปฏิบัติการแบบเดียวกันคาดว่าผกคระดับผู้นำคงต้องถูกเก็บไม่ต่ำกว่ายี่สิบคนเผลอๆอาจจะถึงสามสิบคนก็เป็นได้ในช่วงนี้ การเดินทางตอนนั้นเป็นไปอย่างรีบเร่งการพรางเสียงไม่ต้องห่วงเรื่องกับระเบิดก็คงไม่มีเพราะเป็นเขตหมู่บ้านธรรมดาธรรมดาไม่ใช่เขตบริเวณค่ายของมัน ความจริงที่อาจเป็นไปได้สองทางตอนนี้ก็คือการออกตามล่าของพวกมันกับการไม่ออกตามล่าดังนั้นการเดินทางแบบยึดเส้นทางจึงต้องใช้การเดาใจมัน พวกดาวเหนือเดินทางตัดตรงออกไปได้ประมาณสองร้อยเมตรเราหักขวาเก้าสิบองศาเปลี่ยนทิศทางป่าไม้ใหญ่ที่โปร่งบริเวณโคนไม้ทำให้การเดินทางเป็นไปได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว บ้านนาดอนคือที่หมายต่อไประยะทางแค่ สี่ถึงห้า กิโลเมตรไม่ต้องพักระหว่างทางภายในหกทุ่มคืนนี้ก็น่าจะถึงและนั่นหมายความว่าบุคคลเป้าหมายอันดับสามตามภารกิจฆ่าตามบัญชีก็ควรจะเรียบร้อย ปัญหาคือว่าบ้านของผู้ที่ต้องฆ่ามันอยู่ใจกลางหมู่บ้านเลยเป็นปัญหาว่าบ้านหลังไหนเพราะข่าวไม่ละเอียดเหมือนกับสองรายที่ผ่านมาแต่สิ่งที่ช่วยในการสังเกตก็คือบ้านหลังนั้นจะอยู่ตรงข้ามกับประตูเข้าโรงเรียนบ้านนาดอนชนิดที่ว่าประตูบ้านกับประตูโรงเรียนห่างกันไม่กี่เมตรและตรงกันเพงเลยตามลักษณะของบ้านที่ได้มาตามข่าวนั้นก็ไม่น่าจะหายากแล้วปัญหาอีกอย่างก็คือครูอุดมหรือนามจัดตั้งจากพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยว่าสหายบุญมีมันคือคนไหนกันแน่ จากลักษณะที่ได้มาตามข่าวนั้นครูอุดมหรือสหายบุญมีน้ำหนักตัวประมาณเจ็ดสิบกิโลกรัมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรผิวขาวใบหน้าสี่เหลี่ยมริมฝีปากค่อนข้างบางหัวล้านเล็กน้อยเมียยังสาวอายุยี่สิบสี่ส่วนตัวมันเองนั้นอายุสี่สิบเจ็ดมีลูกสองคนยังเด็กอายุเจ็ดกับห้าขวบเป็นชายทั้งคู่ อยากจะสงสารเมียกับลูกมันแต่ก็จนใจเพราะคำสั่งต้องเป็นคำสั่งถ้าขัดคำสั่งเราก็ต้องตายแทนเขาแม้ว่าลูกมันโตขึ้นจะเป็นผกคแทนพ่อมันก็ต้องปราบกันต่อไป อาชีพครูนั้นได้ชื่อว่าเป็นบุคคลที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือให้ความเคารพยำเกรงอยู่แล้วแต่ครูอุดมแกเล่นตั้งตัวเป็นใหญ่นำลัทธิที่ขัดต่อสังคมไทยมาใช้มันก็เลยต้องเป็นศัตรูกัน หน้าที่ของการเป็นครูนับเป็นอาชีพที่มีโอกาสเหมาะสมที่สุดในการอบรมปลูกฝังลัทธิทางการเมืองเด็กซึ่งสมองยังบริสุทธิ์ไม่มีความสกปรกในลัทธิการเมืองใดๆอยู่เลยย่อมรับได้ดีกว่าผู้ใหญ่การวางรากฐานและความคิดทางการเมืองครูมีโอกาสทำได้มากที่สุดเพราะการปั้นแต่งไปทางใดนั้นก็ย่อมทำได้ง่ายดังนั้นครูอุดมจึงถูกจัดอันดับมนุษย์อันตรายที่สุดคนหนึ่งในพื้นที่ เวลาเกือบตีหนึ่งพวกล่าสังหารเริ่มเข้าสู่เขตหมู่บ้านไม่มีการรีรอแต่อย่างใดเกมเสี่ยงดวงเริ่มทันทีโดยมีชีวิตเป็นเดิมพันทั้งหมู่บ้านมีถนนสายเดียวผ่ากลางหมู่บ้านเป็นถนนสายหลัก ชุดดำกับอากาเครื่องหมายของผกคคือเครื่องเบิกทางภายในหมู่บ้านหมู่บ้านนั้นมืดและเงียบสนิทจากเสียงคนจะมีก็แต่เสียงหมาที่ตามมาเห่าระงมทั้งหมู่บ้านก็ถ้าหมาเห่าแบบนี้ชาวบ้านก็ต้องมีบ้างล่ะที่ตื่นขึ้นมาดู พวกล่าสังหารต้องการแสดงตนให้ประจักษ์เพราะชุดดำกับปืนอากาที่ต้องการให้ชาวบ้านเห็นดังนั้นไอ้รองหัวหน้าชุดที่เดินนำหน้าจึงต้องเปิดไฟฉายเดิน คนหน้าฉายไฟคนเดียวที่ใช้ส่องทางแต่คนเดินตามหลังไม่ถูกส่องไฟการมองเห็นจึงเห็นเป็นเพียงเงาเงานั่นเป็นการจำกัดการมองเห็นเพราะไม่ต้องการให้ใครเห็นหน้าที่ชัดเจน การเดินแบบรีบเร่งไม่มีชะงักงันทำเหมือนกับเป็นที่จัดเจนต่อเส้นทางดีที่สุดแต่หัวใจของทุกคนนั้นเต้นจนแทบอกจะระเบิดประสาทหูประสาทตาเบิกกว้างสุดขีดปืนถือห้อยอยู่ข้างตัวไม่แสดงอาการเตรียมใช้อาวุธแต่นิ้วของคนถือปืนนั้นกลับพร้อมที่จะกระดิกไกตลอดเวลาการตรวจการสองข้างทางเท่าที่แสงไฟจะอำนวยให้ต้องกระทำอย่างละเอียดละออที่สุดเพราะโอกาสเปิดให้เพียงเท่านั้น บ้านนาดอนเป็นหมู่บ้านใหญ่พอสมควรเดินเข้าไปเกือบหนึ่งร้อยเมตรจึงถึงบริเวณโรงเรียนบ้านนาดอนพวกหมาเริ่มถอยห่างเพราะเห็นว่าถึงเห่าไปก็ไม่ได้อะไร จ่าดาวเหนือหัวหน้าชุดกับจ่ายุทธพงศ์เดินเข้าไปในบ้านทันทีที่เหลืออีกแปดคนปลัดเข้าตามซอกมืดๆหนึ่งคนหลังท้ายระวังหลังอีกหนึ่งคนลุกต่อไปข้างหน้าเป็นการระวังหน้า ชุดวงในแปดคนรายล้อมบ้านหมดแล้วเสาเรือนกับต้นไม้คือที่กำบังเผื่อไว้ถ้าเหยื่อออกทางหน้าต่างจากนั้นแผนการก็เริ่มทันทีสายบุญมีสายบุญมี ดาวเหนือส่งเสียงเรียกเองดังพอสมควรเพราะยังไงยังไงชาวบ้านเขาก็รู้กันทั่วอยู่แล้วว่าครูอุดมคือสหายบุญมี สายบุญมี สายบุญมี ดาวเหนือเรียกซ้ำไปอีกเพราะไม่มีเสียงตอบและแล้วก็ได้ผลแสงตะเกียงบนบ้านสว่างขึ้นแสดงว่ามีคนตื่นเสียงประตูเรือนเปิดคนโผล่ออกมาตรงตามลักษณะในข่าวทุกอย่าง ใครนะ่ะ ครูอุดมถามลงมา เราเองสหายเรามาจากชั้นเทิง มีงานอะไรเหรอมีคำสั่งจากชั้นเทิงถึงสายบุญมีโดยตรงดาวเหนือทำท่าล้วงกระเป๋าเสื้อแล้วดึงสมุดโน้ตประจำตัวออกมาโดยไม่มองหน้าครูอุดมให้เป็นที่สงสัยจ่ายุทธพงศ์ทำเป็นยืนหันหลังให้แต่ถ้าสังเกตให้ดีโบวี่ที่อกเสื้อแก่ทุกแกะเข็มขัดรัดด้ามออกพร้อมแล้ว สหายบุญมีหรือครูอุดมดูเหมือนดวงชะตาจะถึงฆาตมันเดินลงบันไดมาในมือคงถือตะเกียงรั้วอยู่และทันทีที่เท้าสหายบุญมีถึงพื้นดินโบวี่ในมือของจ่ายุทธพงศ์ลอยมากลางอากาศในลักษณะเหมือนชกหมัดสวิงเป้าหมายคือลำคอด้านข้างบริเวณลูกกระเดือกเสียงดังฉึก แม่นและแรงผลของการใช้มีดสั้นแบบล่าสังหารความคมของมันไม่มีอะไรปะทะได้เลยไม่มีเสียงอะไรเลยที่หลุดรอดออกมาจากปากของสหายบุญมีตะเกียงหลุดจากมือของครูอุดมสองมือจับขึ้นกลุ่มที่ลำคอของตัวเองเลือดยังไม่ออกมากนักเพราะเส้นเลือดใหญ่บริเวณคอยังไม่ขาดและก่อนที่สหายบุญมีหรือครูอุดมจะได้ทุรนทุรายมากไปกว่านั้นจ่ายุทธพงศ์ก็เล่นข้อมือเหมือนกระวัดไม้ตีแบดมินตันเพียงพริบตาเดียวโบวี่สังหารเล่มนั้นผลักออกทางด้านหน้าของลำคอด้วยการปาดของคมมีดหลอดลมก็ขาดสะบั้นลงแล้วสหายบุญมีเข่าทรุดกับพื้นแต่ก็ยังไม่ไวไปกว่าจ่ายุทธพงศ์ เสียงดังฉับโบวี่เล่มเดิมเปลี่ยนเป้าหมายเป็นใบหูข้างขวาของเหยื่อสังหารแม่นยำและคมกริบเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ดาวเหนือจัดการดับตะเกียงด้วยอาการปกติไม่ได้สนใจในอาการดิ้นทุรนทุรายเพราะหายใจไม่ออกของคนอื่นและทันทีที่แสงตะเกียงดับสนิททั้งคู่ก็เดินออกจากบ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งสิบสองชีวิตเดินหายออกจากบ้านเลี้ยวซ้ายซึ่งเป็นคนละทางกับที่มารองหัวหน้าชุดฉายไฟไปทางด้านหลังของทิศทางที่ถอนตัวทำเหมือนกับว่าจะไปในทิศทางนั้นชั่วครู่เดียวแกดับไฟแล้วใส่ตีนหมาตามพรรคพวกที่ใส่ตีนหมาล่วงหน้าไปก่อนแล้วหมาจริงจึงเริ่มเห่าบางตัววิ่งตามดังนั้นคนกับหมาจึงต้องวิ่งแข่งกันดีเหมือนกันเพราะหมาช่วยเร่งให้คนวิ่งได้เร็วขึ้นเพราะอย่างไรเสียอีกไม่ช้าภายในไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ชาวบ้านจะต้องแตกตื่นเรื่องคนตายการสังหารโหดบุคคลสำคัญของผกคถ้าขืนยังปรากฏตัวอยู่ในหมู่บ้านเห็นทีจะไม่รอดยุทธวิธีตอนนี้ก็คือต้องออกจากพื้นที่ให้เร็วที่สุดและไกลที่สุดมากเท่าใดก็ปลอดภัยมากเท่านั้น มองย้อนกลับไปทางหมู่บ้านนาดอนเห็นแสงตะเกียงสว่างไสวควักไขว่ไปหมดชาวบ้านเกือบทั้งหมู่บ้านต้องตื่นขึ้นมาท่ามกลางเวลาดึกนั้นเพราะเหตุการณ์ชวนระทึกขวัญเกิดขึ้นกับคนระดับผู้นำของพวกเขา สภาพคนตายสร้างความสยดสยองกับผู้พบเห็นและแน่นอนความเครียดแค้นย่อมเกิดขึ้นด้วยชาวบ้านหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าเป็นการกระทำของใครบุรุษชุดดำถือปืนอากาผู้มาในคราบของผกค.คือผู้รับคำสั่งจากชั้นเทิงให้มาจัดการเก็บคนทรยศต่อองค์การหรือเป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่ปราบปรามฝ่ายบ้านเมืองนั่นคือความเคลือบแคลงสงสัยของผู้ที่อยู่ในหมู่ผกค.ด้วยกันว่ามันคืออะไรกันแน่ แต่แน่นอนที่สุดก็คือขวัญของพวกมันเริ่มกระเจิงต่อสถานการณ์ที่ไม่ทราบว่าเป็นอะไรแน่บางคนที่ไม่จริงจังและจริงใจต่อองค์กรเริ่มหวั่นไหวภัยอาจจะมาถึงตัวเช่นตัวอย่างที่เห็นหรือการปราบปรามของเจ้าหน้าที่เริ่มเด็ดขาดรุนแรงการปราบปรามไม่ได้เกรงกลัวว่าจะเป็นใจกลางดงของพวกมันคนระดับชั้นผู้นำของมันยังไม่มีโอกาสรอดพ้นไปได้และระดับหางแถวจะรอดมือไฉน มองไกลๆแล้วบริเวณลานบ้านของสหายบุญมีเหมือนมีงานบุญเพราะดวงไฟตะเกียงไม่รู้กี่สิบดวงไปรวมกันอยู่ที่นั่นหมด เกือบกิโลเมตรที่ต้องวิ่งเวลาเกือบตีสองมันน่าจะต้องห่มผ้าเพราะอากาศเย็นแต่พวกล่าสังหารมนุษย์พิสดารกลับเหงื่อออกโชกร่างแต่ละคนหอบฟืดฟาดเหมือนควายเหนื่อย การเดินทางอย่างรีบเร่งกระทำต่อทันทีที่หมายคือถนนสายเรนูนครนครพนมรถคันใดก็ตามหากต้องผ่านมาเครื่องแบบชุดดำที่เป็นใบเบิกทางที่จะอาศัยรถมันไปได้และถ้าไม่ใช่เส้นทางวิ่งของโชเฟอร์ก็ต้องใช้วิธีบังคับกันเพราะสุดทางของพวกล่าสังหารก็คืออำเภอนาแก่ตามภารกิจฆ่าตามบัญชีใครจะเก็บใครหรือใครจะอยู่ในบัญชีใครไม่มีใครทราบทราบแต่ว่าใครเผลอตาย